ฮัลโหลค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะเป็นเทปที่พิเศษมากๆ เพราะว่าเราจะมาเล่นเกมกันกับเกมที่แบบหนูชอบมาก
ครับ
นั่นก็คือ
ครับ ครับ อะไรนะครับ
พี่ไม่รู้หรอกว่าหนูชอบเล่นเกมอะไรอ่ะ
ดูดิ
เกมอะไรอ่ะ
ROV
ไม่ใช่อ่ะที่ง่ายกว่านั้น
ไม่รู้
โอ้ยเกมใบ้คำค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้เล่นคนเดียวนะคะ เราจะมีเพื่อนมาเล่นด้วย ซึ่งกติกาของเราก็คือแบ่งออกเป็น 2 ทีมนะคะ จะมีทีมหนึ่งที่มี 2 คน แต่อีกทีมหนึ่งที่มี 3 คน ก็ถ้าคนแพ้ทีมไหนแพ้มีบทลงโทษ แต่เดี๋ยวมาบอกอีกทีว่าบทลงโทษคืออะไร <laughs> ไปเลยค่ะ นี่นะคะ สมาชิกคนแรกของเราที่จะเล่นเกมใบ้คำวันนี้นะคะ นี่ วันนี้พูดอะไรหน่อยค่ะ ว่าจะชนะไหม
ชนะอยู่แล้ว
หรอแต่ก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ถ่ายพูดว่าอะไรนะ
อ๋อ
บอกว่าวันนี้มามาทำอะไรนะ
อ๋อวันนี้ไม่ได้ใส่ต่างหูมา
และก่อนหน้านี้บอกว่ามาเล่นเกมนี้คือมีความมั่นใจหรือเปล่า
ไม่มีแต่คือไม่ตอนแรกอะมีแต่ว่าพอไม่ได้ใส่ต่างหูก็คือไม่มีความมั่นใจแล้ว
เออ โอ้ย
โอ้โห อะไรเนี่ย
คนต่อมาค่ะ
เอา
นี่คุณแอมนะคะ แล้วก็คุณทิมมี่ เออเป็นไงคะ
อ่ะแบ่งทีมไงอ่ะแบ่งทีมไง
ก็เดี๋ยวเราจะมาโอนอยออกเหมือนเดิม
โอ้น้อยออกอีกแล้วเหรอ
เออ มั่นใจเปล่า
ค่อนข้างมั่นใจ
หรอทำไมถึง
น่าจะชนะเอสแหละ
ซ้อมมาเยอะ
มั่นใจ
ซ้อมมาเยอะ
เสียงเสียงไม่
ซ้อมมาเยอะเหรอ
ซ้อมมาเยอะ
มั่นใจเลยอะ
แต่อืมโอเค เดี๋ยวมาดูกันหนูว่ามั่นใจมาก
แล้วเอสอ่ะ
หนูเตรียมตัวมาดี
ใช่หรือเปล่า โอ้โหอ่านมาหมดแล้ว
อ่านมาหมดแล้ว
เออ
มันมีช้อยอะไรบ้าง
เออ
เออ พร้อมไหมเนี่ย
พร้อมครับ
พร้อมขนาดไหน
พร้อมขนาด ขนาดใหญ่
อยากอยู่ทีมเดียวกับหนูปะ
อยากดี ตอบว่าไม่อยากได้เหรอ
โอ้
หลบได้ หลบได้
และเราก็ได้หัวหน้าทีมนะคะ คือพี่เคน แล้วก็ทิมมี่นะคะ จะมาเลือกลูกทีม เป่ายิง
เอายัง
ชนะได้เลือกลูกทีมคนแรก เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ
ไอ้
เลือกใครครับจากประสบการณ์ที่แบบเล่นมา
จาก จากที่เคยซ้อมมา ต้องเลือกคนนี้ โอ้
โดนแย่ง
โดนแย่ง
พี่เลือกใคร
เลือกคนนี้อ่ะ ต้องเลือกกิ๊กแล้วดิ
พี่เคนทำไมพี่เคนพูดแบบไม่อยากเล่นเลยอ่ะ
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เลือกกิ๊ก
เออ
ไม่ทันแล้วเอ
โอเค
อีกรอบหนึ่ง
แล้วก็อีกรอบหนึ่ง คือถ้าชนะจะได้ตัวเสริมได้สามคน
คืออะไร ได้สามคนเหรอ อุ้ยเราต้องการ
เออ
อ่ะไปอยู่กับพี่เคน ถึงมีสามใช่ป่ะแต่สองเนี่ยศึกสายเลือดอ่ะ คืออ้าปากทีก็คือรู้เลยว่าจะพูด
ยังไม่ทันพูด
โอ
ยังไม่ทันพูดรู้เลยว่าคืออะไร
้ นี่จะบอกว่าสสถิติ
ก็คืออะไรอ่ะ
เออพูดไม่รู้เรื่อง
สถิติที่เล่นมาเนี่ย คือเคนเนี่ยเป็นคนที่ทายถูกเยอะที่สุดแล้ว
อืม
แต่แล้วถ้าให้ใบอ่ะ
ใบไม่ได้เลย
โอเค อยากเปลี่ยนหัวหน้าทีมแล้ว
กิ๊กก็ใบดิเดี๋ยวเคนทายเอง
อ๋อเห็นไหมกิ๊กก็บายไม่ได้เหมือนกัน
อ่ะสวยแล้ว
มีพี่แอมไง พี่แอมไง
มันก็ใบไม่ได้เหมือนกัน
อุ้ยใครจะไปรู้
เอาเหรอเหรอเหรอโอเคมา
โอเค
ยกแรก เริ่ม
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เอายังเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวดิ
เอ่อที่มันเป็น
ผลไม้สีแดง
ผลเออผลไม้สีแดงแต่เป็นลูกๆเป็น
แอปเปิล เงาะ
ลูกเล็ก
เชอร์รี่
หลาย ๆ อันลูกๆเล็กๆ
ๆเป็นคล้ายๆ
องุ่น
คล้ายๆคล้ายๆองุ่นน่ะ
ลูกเกด
ฮะ
เออลูกเกดองุ่นเหมือนกันคล้ายๆเหมือนกัน
คล้ายๆองุ่นน่ะแต่ว่า
คล้ายๆองุ่น
ข้ามข้ามข้าม
มันยากอะข้ามข้าม
ข้าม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 ยังไงนะ
ข้ามอย่างนี้
ข้ามเอ้ยไม่ใช่
ข้ามไง
เอ้ยโอ้โห เสียเวลา
เอาใหม่ด้วยเออเหมือนองุ่นลูกเล็กๆ
อะไรวะ
เหมือนองุ่นอีกแล้ว
จิ๋วๆอะ ไม่ใช่ มันเป็นผลไม้แบบอันแค่เนี้ย
รู้จักอันนี้อ่ะ
อันแค่เนี้ยอะไรอะ
อยู่ภาคเหนือ
ภาคเหนือ
สีม่วง เม็ดเล็กไม่รู้จักอ่ะ
โอ้ พี่
อ๋อบลูเบอร์รี่
ไม่เอาข้าม
แกไม่รู้หรอก
อะไรอะภาคเหนือ
โอ้โห
อุ้ยข้าม
เฮ้ย เรายังไม่ได้สักคะแนนเลยนะ
อ๋อเออคล้ายๆเหล้าอ่ะที่เอาไว้กินกับเหล้าอ่ะ
ใคร
ขวดสีเขียว
ขวดสีเขียวอ่ะเออ
บวย เอ้ย โอ้โห
เออไพไพลินชอบกิน
ผลไม้สีเหลือง
ไพลินชอบกินไข่เต่า
เต่าไทยอ่ะไพลินชอบ
อะไรอ่ะใครอ่ะ
หวีเป็นหวีเป็นหวีเป็นหวี
ฮะกล้วยกล้วย
กล้วยอะไรกล้วยอะไร
เออ
กล้วยน้ำว้า
เออ
เออ
ข้ามเร็ว
เอ้ยแกชอบกินโอ้ยไม่ทัน
เออลูกใหญ่ๆโอ๊ย หมดเวลาแล้ว
โคตรเร็วเลย
อะไรอ่ะ
หืมเสียดาย
แตงโม
หม่อนคืออะไรอ่ะรักกำหวาน
สุด เสียดาย เสียดายสุดท้ายอ่ะ
โอ้โห ได้แค่สอง
อ่ะ
ครับ
เออไม่ทัน
ว่าไงครับ หัวหน้าทีมได้แค่สอง
คือแบบลูกลูกทีมผมเนี่ยใบไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
แต่คุณไม่รู้จักอะไรเลย
อะ
คือ
ลูกทีมมีอะไรจะแก้ตัวไหม
แต่หัวหน้าทีมเขาไม่รู้จักเลยอ่ะ
ไม่ตัวทำยาก
เอาใหม่เอาใหม่เอา
ไม่ได้แล้ว ก็ตาเราแล้ว
ไม่คะแนนค่อยรวมอีกทีหนึง
เออคนชนะไม่ควรเปลี่ยนไปเลย
เอานะ
เอ่อ ที่เป็นดีเจไม่รู้แน่เลย
ไม่อ่ะ
ข้าม
ไม่รู้หรอ
สีเขียวๆที่เป็นหยัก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 
เอ่อมะขาม
ไม่
น้อยหนา
น้อยหนาแล้วก็อันนี้อะไร
น้อยหนา
อันนี้คือ
น้อยหนาเนื้อ
เออ เออ ที่เป็นเบอร์แหละข้าม โหยากอ่ะ ที่ที่ไม่ชอบกิน King of Fruit
เอ่อทุเรียน
อ่ะ แล้วก็อันนี้อะไร
ทุเรียนก้านยาว
เออ ที่เป็นพวง
องุ่น
เออ แล้วก็
องุ่นเขียวองุ่น
เออ ข้าม
ชนะแล้ว
ข้าม ข้าม เอ่อกลมๆ มี มี
เงาะ
รสชาติกลมๆอืมข้ามโอ้ยจะว่ายากว่ะวะที่เป็นหวี
แก้วมังกร ทุเรียน กล้วย
โอ้หมดเวลา
อ๋อ
เออคำมันเนี่ย
ยกแรกผ่านไปแล้ว ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ได้คนละนิดคนละหน่อย อันนี้จะเปลี่ยนหมวดแล้วเป็นยกที่สองพร้อม
อ๋อไอทะเลที่มันที่มันดูดที่มัน
ตัวดำดำตัวดำดำ
ปิง
ดูดเลือดเออ
ดูดเลือดเออ
นก
เออ
ไก่
เออเฮ้ยนี่อะไร นี่อะไร
หมา
เออที่อยู่ในที่อยู่ใน
สุนัข
อยู่อยู่ไหนที่มีต้นไม้เยอะ
ในต้นไม้เยอะๆไม่ไม่ไม่หมาถูกแล้วแต่ว่า
กระรอก หมาป่า
ๆเออ
เออ เออเหมือนเหมือนนกไม่ใช่เหมือน
สีสีขาวสีขาวเออ
เหมือนเออสีขาวขาวใช่
ที่มันเหมือนเหมือนเต่าอ่ะเหมือนเต่าอ่ะเหมือนเต่า
เออที่มันเหมือนเต่าอ่ะแต่ว่าแบบ
กระกระเบนเหรอ
ไม่
ไม่ใช่เป็นแบบ
เหมือนเต่า
พายุ
เหมือนเต่า
ไม่รู้
ไม่
แต่
ชื่ออะไร
เออไปข้ามข้าม
กระโดดกระโดดสอง
จิงโจ้
กระโดดสองเออ
ขาเออ เจ้าป่า
เออเจ้าป่า
หมาป่า
เจ้า
ไม่ใช่
ป่า
เจ้าป่า
เจ้าป่า
เสือสิงโต
เออใช่สิงโต
เออ ตัวเล็กๆ
เออตัวเล็กๆเล็กที่สุด
ตัวเล็กๆเดิน
มด
เออ
เออ
อุ้ยเร็วเร็วเร็วเออเมียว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 แล้วก็
แมว แมวป่าเหรอ
แมวน้ำ
แมวแมวแมวป่า
แมวน้
โอ้ยได้เยอะนะเนี่
ได้
เสียดาย
ย
เจ็ด
โอ้ได้เจ
ได้เท่าไหร่เจ็
ด็โอ้
ด
เอ๋
พร้อมพร้อม
ำ
ย
หรือว่าอะไร
ตอนนี้คือพร้อม
เขาได้เจ็ดเราต้องได้แปด
มั่นใจปะ
มั่นใจ
ทางนี้หน่อย
หนูมั่นใจว่า
อ๋อ
ตรงอกใช่ปะ
เคมีหนูกับน้องตรง
ฮะ
ตรงอกหรือบนหัว
กัน
โอ้
เอออก
พร้อม
กิงคอง
ไม่
เสือหมาป่าแล้วหมี
อะยังยัง
โอ้ย ไม่เป็นไรลบไม่เป็นไรเอา
ไม่ข้าม
ไม่ได้ไม่ได้
เอา
ที่มันมีหนามอ่ะ เวลาโกรธเออ
เม่น
ใช่ เอออย่างนี้อะไรที่ที่บินได้แล้วแบบ
อินทรี
แห
ผีเสื้อเอ้ย
ถูกต้อง
อ่ะ
ถูกได้ไงวะ
ลิงนกเป็ดไก่
เจ๊เกียกเหรอ
หลงเจี๊ยง
อันนี้อะไร
หอย
เวลาเราเติมน้ำมันปั๊มชื่อ
หอยเชลล์
ปั๊มเออ เออ ที่อยู่น่ากลัวมืดๆออกหันเออ
ค้างคาว
เออ ที่มันอยู่ในน้ำแล้วมันชอบพวกสัตว์ที่ดุร้ายที่สุดในโลก
ฉลามขาว
ที่อยู่ในน้ำครึ่งครึ่งน้ำครึ่งบกตัวใหญ่ๆมีสีฟ้า
ออกจระเข้เอ่อตัวเงินตัวทอง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวน่ากลัวที่สุดในโลก
เอ่อฮิปโป
เออ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
หมดเวลาพอดีเลย
เรื่องอะไรอ่ะเอ้า
โอ้
โอ้ยได้
โอ้
เฮ้ยได้โอ
เสมอดิ
เฮ้ยเสมอดิ
เสมอไง
เสมอ
เสมอ
หก
เสมอ
ได้เจ็ด
ก็เสมอ
อ้าวก็
ไม่หกไง
ไม่เพราะว่าเกมเกมแรก
เกมแรกเสมอไง
ตัวชนะไง
เกมแรก
อ๋อ
เกมแรกสาม อ้าว
ก็สามสามแล้วไง
ก็เล่นอีกเกมหนึ่งไง
ก็เล่นอีกเกมหนึ่งไง
เกมสุดท้าย
เออก็เล่นอีกเกมหนึ่ง
การตัดสิน
กระโดด กระโดด
กระโดดแล้วก็อะไร
กระโดดอ้าขา
ไม่ไม่
เออกระดาษมัน
อีกอีกอันนึงที่
กระโดด
ต้องทำอะไรกระดาษ
ขากระโดดแล้วก็เอ
กระโดดฉีกขา
เออถูก
อ นี่นี่นี่
งัดข้อ
เอออีกอันนึงอีกอันไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย
งัด เอ้ยชักกระเยอะ
ไม่ใช่
ดึงเชือก
ข้อมีคำว่าข้อ
ข้อถูกแล้วแต่ว่าเป็นเออใช่
ดึงข้อ ดึงข้อ นั่ง
เออ
อะไร สควอต
ไม่ใช่แบบ
ลุกนั่งยืน
เออลูกนั่ง
เออลงนั่ง
นั่งยืนเอา
ถูกแล้วถูกแล้ว
มีคำเมื่อกี้
เออ ทำยังไงวะ
นั่ง
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
มีคำเมื่อกี้แต่ว่า เนี่ยอันเนี้ยเออ
นั่งขาเดียว นั่งขาเดียว
อย่าเพิ่ง มีเมื่อกี้คำว่าเมื่อกี้
เออมีคำเมื่อกี้นี่นี่กี้คำอะไร
อะไรข้าม อะไรวะ
เออ อย่างนี้
กระโดดเชือก
เออ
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 อ๋อ อย่างนี้ อย่างนี้
อะไรอ่ะ moon moon
เชื่อเหรอว่าตรงนั้นอะ
ไอเนี่ยเออ
moonwalk เหรอ
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ เออ อย่างนี้ เอ้ยไม่ใช่
อะไรอ่ะ
นี่นี่มีลูก
ตะกร้อเตะตะกร้อเดาะ
ไม่ใช่ ดอกดอกอะไร
เดาะเดาะบอล
เออถูก
อ๋อ
เอาทำแล้วทำแล้วทำแล้ว
อะไรอะไรอะไร อะไร
อย่างนี้อะ
อะไรอ่ะ นอนอะไรอ่ะ
เออ
แพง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 เร็วเร็วเร็วสับ
เอออุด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 
หั่น สับหมู
เออถูกถูกถูก
สับหมูเท่ากำลังกายวะ
เออ
วิ่งมาราธอน
แต่ว่าขึ้น
เฮ้ยไม่ได้
วิ่ง
ไม่ได้ห้าม
ขอโทษ คิดดิ
เคนเข้าไปไปไหน
ฟิตเนส
ไม่ใช่
เออสีเขียว
เข้าเข้าไปใน
สีเขียว
ๆเนี่ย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 ต้นไม้อ่ะ
ต้นไม้อะ
ต้นไม้เข้าป่า เข้าเข้า
เออ
เข้าเข้าแต่ว่า
โรงเรียนเข้าโรงยิม เดิน
เข้าแต่ว่าเออเดินเดิน
เออเดิน
เดิน
อะไร
เดินเมื่อกี้เออ
เดินป่า
เออ
วิ่งอะไรวิ่งเนี่ย
แต่ว่าที่มันเป็นเครื่องอะที่มันเป็นเครื่อง
มีเครื่อง มีเครื่อง มีเครื่อง
วิ่งอะไรอะวิ่งอะไรวะ
ที่มันเป็นเครื่องที่มันเอา
เครื่อง
เครื่อง
ขึ้นวิ่งอะ
เครื่องเขาเรียกว่าอะไรเครื่องอะ
เครื่องออกกำลังกาย เครื่องวิ่ง เครื่องอะไรอะ
ผู้ชายที่เคยทำทำ
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรเนี่ย
มันเป็นสไลด์ยิง
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
สไลด์โออะไรวะ
ลูกไฟฟ้า
โอ้
แทงแทงแทงบ้านจริงทำยังไงนะ
เก้า ได้เก้าได้เก้า
แทงบ้านจริงทำยังไง
โหเหนื่อย เหนื่อยมากเลย เหนื่อยมากเลย
แทงแทงบ้านจริงทำยังไงนะเมื่อกี้
นอนหงาย
อะไรวะ
แทงอะไรอ่ะ ไหนที่บ้านแทงอย่างนี้เหรอ
หายใจไม่ทันแล้ว
ที่บ้านแทงอย่างนี้เหรอกู
เอออันนี้ยังคะอันนี้นั่งขำไม่หยุดเลย
เหนื่อยมาก
ได้เก้า
นี่ขำ
โหได้เก้าก้อมา
ได้เก้าไปเริ่ม
โยคะ
เออ อันนี้อะไร
จ็อกกิ้ง
ไม่ ภาษาไทย
วิ่งเหยาะ
เออ
เหยาะ ยกน้ำหนัก
อันนี้อะไร
เดิน
แล้วมีอีกคำหนึ่งเดินอะไร เดินชิวอะ
เดินเบิร์น เดิน เดินเล่น
ชิวเออ อันนี้
ว่ายน้
เออ เอ่อ อันนี้อะไร ท่านี้เรียกว่าอะไร
ำ ยก
อ่า แล้วนี้อะไร
ยกขา
อันนี้ อันนี้เรียกว่าอะไร
ยกเข่า
อ่า แล้วก็ ต่ำแล้วก็
ยกเข่าสูง
เออ
เออวิดพื้นมือเดียว
เออ เออกริ๊งกริ๊ง
ปั่นจักรยาน
เออ เรียกว่า
โยน
กีฬา มีลูกบอล
ขว้างบอล
ไม่ได้เอา
โยน โยนบอลเคลี้ยงบอล
บาสเหรอ
ท่าอะไรท่าโอ้โห
ไม่เอาค่ะ เออ
อันนี้ อันนี้อะไร
เดิน
แล้วก็
เดินเร็ว
อันนี้อะไรท่าเรียกว่าท่าอะไร
warm up
ไม่ อันเนี้ยแขนกำลังทำอะไรอยู่
ยกอะ แกว่งแขน
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยห้าม
อ๋อ
ห้ามห้าม
โอ้โหเออสูงสูงมีอุปกรณ์
ปีนเขา
เออ อันนี้อะไร
โดด
เออ ผ่าน
มวย ต่อยมวยชกมวย
ไม่เออชกมวย
เฮ้ยโอ้โหได้เยอะ
อันนี้อะไรท่านี้
เออ plank side plank
เย้ กีฬาที่ผู้ชายชอบเล่น
เตะบอล
เออ อันนี้อะไร
sit up คลาน
เออโอ้ยอยากง่ายอะ
เฮ้ยได้กี่คำอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
สิบห้า
โอ้โห
ห้าเลยเหรอไหนขอดูหน่อย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
อย่างโหด
เหนื่อยมาก
โอเคให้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 ชนะชนะ
ทำไมได้เยอะจังอ่ะ
หนูเก่ง
เฮ้
โอเคค่ะ จากสองทีมนะคะ ทีมเราชนะเราไม่ต้องเก่ง
ชนะเฉยเลย
แต่ทีมที่มีสาม
สรุปคะแนนได้หน่อยดิ
สรุปคะแนน
อะไร
อะไรอะ
สรุปคะแนนหน่อยเร็ว
จำไม่ได้อะ
แล้วรู้ได้ไงว่าชนะอะ
เออ
เออ
อ้าวก็จำได้ว่าชนะกับทุกตาเลยอะ
เอ้
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่มีเขาชนะตั้งตาหนึ่ง
ย
แต่ว่าท่าแพลงวันนี้คือจดจำมาก ทีมแพ้ก็คือเราจะมีของสามอย่าง
อ่า
เราเป็นเพื่อนกันมากี่ปี
นั้นหนูให้พี่แอม กินอันนี้
อืม
ให้ตัว กินอันนี้ ให้พี่เคนอันใหญ่
อันใหญ่สุด
กินอันนี้
อันใหญ่อาจจะดีที่สุดก็ได
เออ อันใหญ่
เอ
้
อ
อันใหญ่อาจจะเป็นเค้กอะไรอย่างเงี้ย
อ่า พอนับสามปุ๊บให้ยกแค่ถ้วยขึ้นมานะหนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ
เฮ้ย เขาได้ อะไรอ่ะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไม
เฮ้ย มันคืออะไร
นี่ดวงดีว่างเปล่า
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย แป๊บนึงนะ ตอนแรก ตอนแรกเขานึก
อะไรอ่ะ
อ๋อไม่ใช่มันมี
อะไรอะขอดมหน่อยเออโอ้เหม็นเหลือ
น้ำส้มสายชูเหรอ
นี่ดวงดี
อุ้ย สุดยอดเลย
เอ้ย
ดีของพี่อ่ะดีสุด
อ่ะ สุดยอดเลยอะครับ
ของพี่แอมอะไรน้ำปลาไม่ตอนแรกนี่นึกว่านี่ดวงดีสุดคือไม่ได้
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่มีอะไรเลยใช่ว่างเปล่า
ไม่ต้องกินอะไร เออสักพักโอเคแรงสุดเลย
กินเอาเลยกิน
เฮ้ย
โอเคแบงค์ต่อ
แรงสุดเลย
อันนี้
ไม่ขำไร
อะไรอะ
ทิมมี่ทิมมี่
เอ้ย กิ๊ก เอาอันเนี้ยใส่ดีจะได้ช่วยเพิ่มรสชาติ
ไม่ ไม่ช่วย
จิ้มจิ้ม
แย่
แก้มไงแก้มแก้ม
แย่กว่าเดิม
ใครจะกินคนแรก
เออกับแก้ม
ใครจะกินคนแรก
ไอพี่กินคนแรกดิเพราะพี่กินง่าย
อ่าพี่กินก่อน
ง่ายปะ
เป็นไง
อร่อยอร่อย
มันคือค็อกเทล
รสชาติเป็นไง
รสชาติเป็นไง
ปะ
เป็นขนมอ่ะ เป็นขนม
อยากชิมมั้งอะ
ไม่ได้
ชิมได้ปะชิมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอกเอาเปะล่าใส่นี้
ไม่เอา ไม่เอา
อ่ะ
ถ้าจะชิมต้องใส่อันนี้อย่างเดียว
คนเตรียม
ไม่เอา
มันก็เปรี้ยวๆหวานๆนะอร่อย
คุณเตรียมอะไรไว้
อันนี้น้ำบ๊วย
กับ
น้ำบ๊วยเหรอ
น้ำบ๊วยของแม่
กับ กับอะไรอ่ะ
อย่างเดียว
ใช่บ๊วยเหรอกลิ่นไม่ใช่เลย
บ๊วยบ๊วยในกระปุกอ่ะ ไม่ใช่เหล้าบ๊วยนะบ๊วยกระปุก
แม่อะ
กินเหมือน
ใช่เออบวยอ่ะ
น้ำส้มสายชูเลยอ่ะ
เออกลิ่นเหมือนน้ำส้มสายชูเลยอ่ะ
อ่ะตัวต้องกินแล้วแหละ เพื่อศักดิ์ศรีของเรา
มีมีถุงให้อ้วก
มีจานเนี่ยมีแก้ว
อ่ะแก้ว
อย่าไปยอม กิ๊กอย่าไปยอม
ไปกำลังใจให้แม่ด้วยลูก
หนึ่งสองสาม
อืมอร่อย
เดี๋ยวจิมมี่ไปเอาน้ำมาให้จะกินน้ำมัน
อืมจัดว่าแย่
อืม
คนสุดท้ายอันนี้คืออะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
จริง ซีอิ๊วขาว
กับ
อืม
อย่างเดียว
โอ้โห
โอ้
อันนี้คือดวงซวยสุด
เออ
อืมสงสัยโดนทำโทษโดนน้ำห้าแพงเมื่อกี้
อืม
เค็มนะ
ปกติมันกินแต่แบบปรุงกับข้าวอันนี้ต้องกินเดียว
อื้อหือ
ค่ะ
ขนลุกเลย
ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
เอากูขนลุกกว่า
ๆ ฮะ
ไม่เห็นรู้สึก
อันนี้
นี่นี่
อะไร
ชิล
นี่เรื่องให้พี่ตั้งใจไปแอบดูก่อนปะเนี่ย
หนูไม่รู้
อืม
หนูนึกว่าพี่แอมจะสลับแบบอันนี้มาอยู่อันนี้อะไรอย่างเงี้ยหนูไม่รู้ว่าพี่แอมใส่เนี่ยโห
มันไม่ได้นี่มันใหญ่อะ
หนูกะว่าจะให้พี่กินอันเนี้ย
เอาไปทำใหม่
จบเลย เหนื่อยแล้วอ่ะพี่พูดปิดแล้ว
ปิดครับ
ให้โอกาสใหม่อีกหนึ่งรอบ
ไว้เจอกัน EP หน้าครับ
ฮะ แค่นี้
ฮะ
ไม่สรุปอะไรเลยเหรอ
สรุปอะไรอ่ะ
อ๋อ ไม่สรุปเหรอ
อ่างั้นสรุปให้หน่อย
โอเค เอาใหม่อ่ะสุดท้ายดีๆแล้วดีๆอ่ะ
ใคร
โอเคแพง
พี่ไง โอเค แข็ง
โอเค
แข็ง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
รอไปอีกนาน
น้องพูดเร็ว
ก็ถ้าชอบนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ จะได้มีแบบว่าเทปเกมหน้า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 ๆมาเล่นเกมอีกเยอะๆ บ๊ายบาย
อ้าว ไม่ฝากกดไลค์เหรอ
ลืม
โอ้ย เอาใหม่
ฝากกดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะฮะ
เอ้า
เอาพูดแบบเมื่อกี้อีกทีแล้วค่อยกด มันจะได้มันจะได้เต็มเทคไง
โอ้ยจำไม่ได้ โอเค เอาใหม่
คัด
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเรานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เราจะได้ทำแบบว่าคลิปหน้าๆเป็นเกมอื่นๆ สนุกสนานมากมาย อีกจะได้แกล้งพี่เคนอีกแล้วก็แกล้งเพื่อนๆทุกคนอีกนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe พวกเราด้วย วันนี้ไปแล้
เอ้ย
เย้
ว
อร่อยมาก
อร่อยจริงๆนะคะ
อะไรวะโอ้โหพี่เคนเปิดมาได้อย่างดีตัวรสชาติเป็นไง
มันเป็นค็อกเทลใช่ไหม มันอร่อย
คือเอ็ดไม่ยอมเปิดดูก่อนน่ะ
มึงลองกินดู
เอ็ดน่าจะเปิดดูก่อนเมื่อกี้